ทุกคนรู้จักบาปทั้ง 7 ในศาสนาคริสต์กันดีแค่ไหน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมหนึ่งในบาปทั้ง 7 ในเกม Digimon Master Online วันนี้มีเสียงหัวเราะด้วยนะ <laughs> โดยวันนี้เราจะมาอยู่กับดิจิมอนที่เป็นหนึ่งใน 7 บาป เป็นตัวแทนของบาปแห่งราคะ หรือ Lilithmon โดย Lilithmon นะครับเป็นดิจิมอนระดับร่างสุดยอดประเภทจอมมารเป็นหนึ่งในกลุ่มของ Seven Great Demon Lord นะครับผมเป็นกลุ่ม 7 จอมมารผู้ยิ่งใหญ่โดยเธอเป็นตัวแทนของบาปแห่งราคะ เป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์นะครับผม โดยที่มาที่ไปที่ผมพอจะรู้พอจะค้นหาเจอน่ะคือแต่ก่อนเธอเคยเป็นเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์นะครับผม และเชื่อกันว่าเป็นโอฟานิมอนที่เป็นดิจิมอนเทวทูตเพศหญิงระดับสุดยอดนะครับผมแต่ตกลงไปใต้โลก Digital World ไปสู่นรกหรืออะไรที่เรารู้จักกันนะครับผมจนทำให้ความชั่วร้ายครอบงำเธอ จนเธอกลายเป็นเทพธิดาแห่งความมืดหรือ Goddess of Darkness นะครับผมเธอเป็นตัวแทนของบาปแห่งราคะใช่ไหม เธอจึงเป็นตัวแทนของความปรารถนาความรุ่มหลงในทางที่ผิดในรูปร่างที่เย้ายวนมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นอย่างมาก ซึ่งมักจะใช้ความงามนี้เพื่อหลอกล่อศัตรูให้ตายใจก่อนที่จะกำจัดในภายหลัง ถือว่าสวยสวยโหดนะครับผม โดย Lilithmon มีบทบาทในการ์ตูนดิจิมอนนะครับผม ในแฟรนไชส์ดิจิมอนด้วยกัน 2 ภาคนะหนึ่งนั่นก็คือ Digimon Data Squad หรือไอ้เจ้าตัวแดดที่เราเล่นเป็น main หลักใน Digimon Master Online อะนะ ของทุกเซิร์ฟเลยนะ ที่เราเข้ามาตอนแรกแล้วเราเจอแดดนั่นแหละเป็นภาคเดียวกับ Digimon Squad นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้รูปให้ดู และอีกอันหนึ่งคือ Digimon Cross War โดยที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Lilithmon X Awakening โดยแต่ก่อน Lilithmon X นะ มันจะเป็นตัวระดับ 3S เขาทำใหม่ปรับใหม่เพื่อให้เป็นระดับที่สูงกว่าโหดกว่านะครับผมโดยการ remodel แล้วก็เพิ่ม status และก็ค่าพลังต่างๆนะก่อนที่เราจะไปดูกันในเกมว่า Lilithmon X สวยอย่างที่เขาร่ำลือกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก Lilithmon X หรือร่างที่เราจะเห็นกันในวันนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับผม โดย Lilithmon X นะครับผมเกิดจากการที่ Lilithmon ได้รับ X Antibody โดยใครที่รอดจาก X Antibody เนี่ยมันจะอยู่ในภาคของ X นะครับผม โดยที่ใครที่ได้รับ X Antibody เนี่ยและรอดนะครับผมข้อมูลไม่เสื่อมสลายจะทำให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น โดยที่ Lilithmon X นะครับผมได้รับความสามารถจาก X Antibody คือเธอดูเด็กลงและมีรูปร่างที่เย้ายวนมากขึ้นนะครับผมจนใครที่พบเห็นร่างนี้ของเธอจะต้องเป็นหุ่นเชิดในทันที โอ้โหบอกเลยว่าสุดๆนะครับผม พลังของเธอนะครับจะใช้พลังของดิจิมอนตัวอื่นจนถึงแก่ความตาย โดยท่าไม้ตายของเธอนะครับผมคือ Seven Fascinate โดยการดึงพลังจากบาปราคะนะครับผมควบคุมดิจิมอน ดึงมาทำตามคำสั่งหรือจะดึงมาเพื่อทำให้ถึงแก่ความตายก็ได้นะครับผมเป็นความสามารถในเชิงแบบราคะจริงๆก็คือแบบสวยสยองนะโดยหลังจากที่ได้รับ X Antibody ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เธอได้รับฉายาใหม่คือเทพธิดาแห่งความตายอันเย้ายวนโอ้โหเป็นไงเป็นหนึ่งในสาย service ที่ผมบอกเลยว่าถ้าแองเจลมอนเป็นฝ่ายดี Lilithmon ก็จะเป็นฝ่าย service ฝั่งร้ายนะครับผมมีความสวยทั้งคู่ และหลังจากที่ได้รับ X Antibody ไปยังทำให้สวยขึ้นไปอีกเยาว์วัยขึ้นไปอีกนะครับผม โดยปีกขวาของเธอจะมีสัญลักษณ์แห่งราคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าในเกมมันจะมีการใช้ท่า Seven Fascinate หรือเปล่า ที่จะควบคุมดิจิมอนปุ๊บจนให้ทำให้เราถึงแก่ความตายโอ้โห ไปดูกันในเกมนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามากันในเกมนะครับผม เจ้าตัว Lilithmon X ตอนนี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ของน้องอยู่สามารถเข้ามารับชม ร่างของน้อง โดยถ้าเกิดว่ามีทุนทรัพย์ จำนวน 30,000 บาทนะครับผมสามารถครอบครองน้องได้จากการสุ่มตู้เลยการันตี 100 การันตี 150 นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทุนทรัพย์ สามารถรับชมร่างน้องได้ฟรีๆ ทุกครั้งนะครับผมที่เกม Digimon Master Online โหลดตัวใหม่เข้ามาเป็นตัว Awaken ทำใหม่หรือเป็นตัวใหม่ในเกม Digimon นะครับผมจะมีการให้เราดูโมเดลก่อน จะมีโมเดลมาโชว์มี skill มาโชว์บางตัวอาจจะไม่มี skill ก็เราได้เห็นโมเดลว่ามันสวยสดงดงามเหมือนที่เขาเล่าอ้างหรือเปล่านะครับผมปะเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับผมได้ item มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปั๊บนี่เลยนะครับผมโดยเจ้าตัว item นี้นะครับผมเราสามารถรับได้ทุกวันนะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมารับชมน้อง Lilithmon X ตอนนี้นะครับผมสามารถโหลดเกมได้ใต้ description เลยนะครับผมรวมถึง VPN ฟรีสามารถเข้ามาดูน้องได้อาจจะไม่ได้ครอบครองแต่มาดูว่า1ในบาปทั้ง 7 พอโหลดเข้ามาในเกมแล้วเป็นยังไงสวยจริงหรือเปล่านะครับผมไปดูบาปแห่งราคะบาปแรกกันเลยนะครับไป เปิดเลย นี่แล้วโผล่มาแล้วนะครับผม The Goddess of Death อ้าวเป็นฉายาในเกมนะปีกข้างขวามีสัญลักษณ์ของ ราคะเอ้ยท่าแรกมาแล้ว เขาทำอะไรนะผมขอดูชัดๆสิ นี่โอ้โหมีการส่งเหมือนคลื่นเสียงพ่นลมหายใจอุ๊ยเอาแล้ว ปีกผีเสื้ออสรพิษ อันนี้ นั่งทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้มือใช้กรงเล็บนะครับผมเอ้ยนี่สัญลักษณ์นี่ สัญลักษณ์แห่งราคะ โอ้โห โดยน้องมี skill ถึง5 skill เลยนะ อุ้ยมีเสียงหัวเราะ อุ้ยบาปอุ้ยแต่ไม่เห็นนะไม่เห็นตัวเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะผมอยากรู้ ขอดูชัดๆหน่อยสิ อันนี้พ่นคลื่นเสียงสีดำ โอ้แต่ปีกขวาเป็นไง โหแบบบรึมตึ้ม ว่าวิวถือว่าสมกับเป็นบาปของราคะนะถือว่าเป็นตัว service ฝั่งราที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวย สวยสดงดงามมากมีท่านั่ง เจ้าตัวบาปทั้ง7อ่ะผมชอบตีมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมันมีสัญลักษณ์ของบาปต่างๆเงี้ยเล่นกับเรื่องสัญลักษณ์เรื่องอะไรผมยิ่งชอบไปใหญ่ผมรู้สึกว่ามีท่าสองท่าที่สวยนี่อุ้ย โอ้โห เป็นไง เอ้ยโหเมื่อกี้ มาก้มจนนมหก ไอตัวสัญลักษณ์เล็กๆนี่ก็เอ้ยนี่วงมาแล้ว กวักมือ มานี่ come here come here come here แต่ส่วนใหญ่เลยจะเป็นท่าไอ้ที่แบบเอานิ้วมาจก แล้วก็มีผีเสื้อด้านใต้ น่าจะเป็นท่าโจมตีทั้งหมดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีท่า support หรือเปล่าแต่จริงๆอะ Lilithmon ถ้าอยู่ในหน่วยไหนก็ควรจะเป็นหน่วย support หรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นสายโจมตีนี่โอ้โหท่านี้นี่ อุ้ย ราคะสุดๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่น้องสิ้นลมหายใจกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อุ้ยนี่มีเสียงหัวเราะด้วยนะ <laughs> พอฟังใกล้ๆแล้วมีเสียงหัวเราะด้วย <laughs> ตอนจังหวะใช้ไอ้สัญลักษณ์บาปราคานะ เจ๋งเจ๋ง แล้วนี่เป็นท่าที่น้องตุยนะครับผมก็คือนั่งลงไปเฉยๆเลยนะครับผมเป็นไงผู้ชมชอบ1ในธีม7บาปไหมครับผมโดยนี่เป็น1ในแค่7บาปนะครับผมเชื่อว่าทางเกมน่าจะมีการ remodel มาเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมรับชมเตรียมฟังข้อมูลแบบมันๆอย่างนี้ได้เรื่อยๆที่ช่องนี้นะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมและคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าชอบตัวไหนชอบบาปทั้ง7ตัวไหนและชอบตัว Lilithmon X หรือเปล่านะครับผมบาปแห่งราคะยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่อะไรหน้ากราบสวัสดีครับผมสามารถสมัครสมาชิกผมได้ด้วยนะใต้ด้านล่างนี้เลยนะ ไปเจอกันครับบ๊ายบาย